ทุกคนเราเจอ map แปลก มันคือ map สปังกี้ มีทั้งเวอร์ชั่นธรรมดากับเวอร์ชั่น horror เลย แต่เวอร์ชัน horror เนี่ยบางอันเนี่ยมันก็ไม่ให้ใช้นะเนี่ย อย่างเนี้ยดูนะ เนี่ยดูดิ เนี่ยมันใช้ไม่ได้ อะ ลองเป็น horror ก่อน เริ่มเอาเป็นตัวอะไรดี งั้นเอาเป็นตัวนี้ก็แล้วกัน เออโหน่ากลัวมากเลยโหโหเท่เพราะมันมีให้กดวิ่งกับกดเดิน เออแต่กดวิ่งเนี่ยโคตรเร็วโอเค โอ้มาอยู่ที่ไหน โอ้ตัวนี้มันไม่เคยมีนะ ตัวเนี้ย ไอสปังกี้นูบเนี่ยมันไม่มี โอ้ไปเล่นอะไรดี นี่ ฟังภาษาของไอทีวีนี่นะ ฟังนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดลำโพงก่อน ไปปิดลำโพงดีกว่า โอเค ไปไหนต่อ ไปแกล้งเพื่อนดีกว่า ไปแกล้งเพื่อนในเซิร์ฟ เออ เอาไม่โดน โอ้โหอะไรเนี่ย โอ้โห ไปเล่นอย่างอื่นดีกว่า เล่นบอลไหมเออ เล่นบอล ตอนนี้เล่นไปแล้วจนเงินเนี่ยมา2,000กว่าแล้วเนี่ย โอ้โห เออ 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 อ้าว มันให้ลากอะโห อะไรอะวู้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 นี่ โอ้โห น่ากลัวมากเลย โอเค โอเค ต่อไปมาเวอร์ชั่นธรรมดาดีกว่า โอ้กด อย่าวิ่ง อย่าวิ่ง เดี๋ยวมันเร็วเกิน เออ เอาตัวเดิม เออ ตัวเดิมเครื่องเหมือนเดิม เออ กดวิ่งด้วยดีกว่า โอเค มาแล้ว มันไม่มีด่านอื่นหรือไง ใครอยาก add เรามาก็ add ได้นะ นี่ชื่อตามนี้เลย เนี่ย ชื่อตามนี้ โอเค ไปเล่นอย่างอื่น โอ้ยไอหมาโง่ว้ายไอหมาหน้าโง่ ไม่นะไอหมา โอ้ยตัวสยองขวัญนี่นะ เออโอเคไปดีกว่า ว้าอ้าวมันก็นี่เฉยเลยเออเออโก้โก้โก้โอ้ไปเล่นอันนี้ดีกว่า โอ้ยเร็วขึ้นเลยโอ้ย อะโอ้โอ้ปิวปิวปิวโอ้ปิวปิว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้เร็วมากว้าว ปิวปิวปิว เล่นสไลเดอร์ โทษนะโอ้กูหัวความเลย ไปเล่นอย่างอื่นดีกว่า โอ้ลูกบอลสปังกี้ยักษ์ ลูกบอลมันมีอยู่แล้วนะแต่มันมีสองอันก็คือแบบเล็กกับแบบยักษ์ โอ้ไอ้นี่ก็ตามอยู่แล้วแหละมันดึงเชือกมาทางนี้ทำไมอะ เออ เออผักโอ้ผักยากจังเล่นอย่างอื่นดีกว่า เล่นบอล มาเพื่อนไอ้มนาวูไอ้มนาวูเอสไนวูวูอ๋อแล้วใครมาขอเป็นเพื่อนแล้ว โอเค บอกเป็นเพื่อนใหม่เลย เพราะว่า ตัวเองไปยอมรับให้เขาเป็นเพื่อนเออเออ come on come on come on เย่เข้าประตู สู้ เอาใหม่เอาใหม่สู้ไม่ได้เรื่องเลย come on สู้ไหนเอาใหม่ดิ สู้ จากสู้กลายเป็นเฮ้ไปเฉยเลย เอาได้ลูกบอลเอาลูกบอลมาอยู่นี่ นี่ ไปดิเอาเออ ไป ตก ตก โอ้ไปโอ้ แต่ตอนนี้อยากรู้มากเลยว่าไอ เออไอสปริง อันเนี้ยมันกี่บาท 3,000หรือกี่บาทอ่ะ เออ ไม่น่าโว้ไม่น่าโว้โอ้สไนโว้โว้ โอ้ไม่ไม่ไม่ อันนี้เล่นไม่ได้ โอ้ พังหรือไง โอเคครั้งนี้จะไม่กดเดิน กดนั่ง อันนี้ยังไม่ได้กดนะ มันนั่งเองเฮ้ย ปิว เอ้า ปิวได้ไงอะ ต้องไปทำอย่างอื่นดีกว่า โคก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  โคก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  โอ้ย เออพามันหมุนเล่นเลย เออ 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 เออเตะ เตะบอล โอ้ เออ ลอง add เพื่อนคนอื่นนี้มันจะรับไหม โอเค ตูม โอ้ มันรับ add ด้วย เฮ้ย อะไรอ่ะ โอ้ มันรับ ไม่ใช่มันรับดิอ้าว เฮ้ย มันขึ้นไปได้ไง เพื่อนช่วยเราด้วย มันขึ้นไปได้ไงอะโอ้ ได้แล้ว มัน 3,000 บัสโซบัส เออ จะไปทางไหนก็ได้เลยอะ ไปทางโน้น เออ โอ้ กลายเป็นสไปเดอร์แมนไปแล้ว จากสปังกี้กลายเป็นสไปเดอร์แมน สไปเดอร์แมน สไปเดอร์แมน ไม่มีการเลทั้งนั้น อ๋อยังเอาใครไม่ลงเลย เออ เอาคนนั้นแหละ เออ นั่นแหละ แม่สาวน้อย มันใช่ผู้หญิงมั้ยเนี่ย ไม่รู้แหละ มันไม่เดินนะ ขี้แตกเต็มๆ หยอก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  ทำไมนี่มันไม่เดินเลย ก็ไปหาคนอื่นก็ได้ เอาคนนั้นนะ อ๋อ มันไม่ตรงอ่ะ ไหนมันจะยกอันนี้ได้ป่ะ ไปไปไป โอ้ ทำไมมันไปยากจัง อ๋อ โอ้ ไม่ อะไรนะ อ้าว อยู่นิ่งๆดิ เออ โอ้โห ถูกลากเลย โอ้โห โอ้โห นายจะพาเราไปไหนอะ เป็นสไปเดอร์แมน เออ ลองไปตรงนู้นดิ โอ้โห ไงมาสุดทาง มาข้างบนสุดเลย ไอ้นั่นมันมาได้ไหม เออ มาได้ โอเค มาอยู่บนสุดเลย โอ้โดนไข่เต็มเต็ม มาข้างบนสุด ไปบนหลังคาบ้านเออ โอเค มาถึงแล้ว สามารถไปได้ทุกที่ เออ อันนี้ขอกินหน่อยนะ งำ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  โอเค ไปทำอย่างอื่น จะไปเป็นสไปเดอร์แมนเนียน โอ้ โอเค เราไปตรงนู้นดิ ได้ปะ ไปตรงนู้นได้ไหมอะ โอเค ลองไปตรงนู้นดู เอา สรุปไปไม่ได้เหรอ เออลงไปตรงนั้นดิ โอ้ตรงนั้นก็ไปไม่ได้ จะไปตรงไหนอะ ตรงนู้นได้ปะ โอ้ ถ้าใครอยากเข้าตามก็เข้ามาได้นะ ชื่อ อะไรไม่รู้อ่ะ ไปปีนต้นไม้เลย โอ้บ๊ายบายครับ บ๊ายบายทุกคน